สละมาตวง วันนี้เราจะต้มส้มละกำ มิดหมาด้วย มิดหมานี่ถ้ามีไข่โล สองร้อยฝา ต้มส้มละกำ ตอนนี้จะมา อาจจะเป็นเมนูต้มส้มละกำ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ใส่ละกำ หรือเขาเรียกแถวบ้านเรียกส้มละกำ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็เริ่มปรุง น้ำจิ้มน้ำจิ้มทำเองก็ เนี่ย นี่ก็ ปลา ยุงชุม บ้านอยู่ติดทะเลยุงชุม หน้าตาประมาณนี้ต้มส้ม ต้มส้มระกำ อันนู้นมีน้ำจิ้มพริกป่นโขกเอง แล้วก็อันนี้ ปลา ชะลัน กุ้งขาว เหลืองๆเนี่ย น้องเขาจะไปตักปูแป้น หันไปอะเรารอกินอย่างเดียว ไปกับมันอะ อืม แฟนเขามากอมาให้ เขาจะไปตักปูแป้น เลยไปเหอะเดี๋ยวกูรอกินไม่ไปหรอก อืม โอ้ กุ้งขาว ขาวทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเล็กแต่ตะหวานไม่ต้องกลัวไอโลหกเจ็ดร้อยสู้นี่ไม่ได้หรอก สู้ร้อยไม่โลร้อยไม่ได้หรอกเนี่ย กุ้งขาว หางแดงๆเนี่ยอืม อะไรเพื่อนชอบพูดอะไรกันนะจวดเหรอจวดเข้าไป อือหือ อือหือ เดี๋ยวเรียกจิ๋วจะแจ๋วอย่างงี้เนาะ กูตีดเนาะ กูแป้นเข้าชุมเนี่ยแถวอำเภอน้ำสิงห์อ่ะบ้านเลยเนี่ย ตักขึ้นสิบยี่สิบโล แล้วไปไปอะ รอกินอย่างเดียว ยุงก็ชุม อืม ปลาใบหนุน อย่างลวกก็มีเนี่ย อย่างลวกก็มี ก็ไม่ให้ ให้หลัก เรากินซะเลย อืม อืม หวาน กุ้งเลไม่ต้องพูดแล้ว ทำเองเผ็ดเองรสจัดดี ถูกใจ แม่ปูแป้น แดงแดงไข่ นะ มันยุ่งเลย อร่อยวางช้อนไม่ได้เลย เล็กจิ๋วแต่แจ๋ว กุ้งขาว ขาวทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ทำเล่นไปเผ็ดเหมือนกันนะ ทำเองอะเนาะ อืม แบบสุกมั่ง ไอ้ตัวใหญ่โลหกเจ็ดร้อยสู้นี่ไม่หรอก นี่กินนิ่มๆเรื่อยๆหวาน อืม ธรรมชาติเกิดเองเกิดในทะเลเองร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานเจี๊ยบ อือหือ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็ เดี๋ยว ก็จะนำเสนอคลิป แนวทะเลแหละ แนวสร้างอาชีพบ้างแนวทะเลบ้างก็ ช่วยกดติดตามกด กระดิ่งกด subscribe ให้น้าสิทธิ์เนาะ ก็ จะนำเสนอคลิปดีๆต่อไป ไม่ให้ เอฟ ซี ผิดหวังหรอก แต่ตอนนี้โอ้โหเผ็ดเผ็ดน่าดูเลยเผ็ดจริงๆไม่ใช่เผ็ดเล่นโอ้โห ใส่พริกป่นพริกกินอยู่บ้าน อือหือ อืม จ้าน อืม พูดเลยไม่ออกเลย <laughs> เผ็ด เผ็ดจริงๆไม่เผ็ดเล่น ขอสุกสักตัวกัน อืม อืม กำต้มละกำปลาทะเล เปรี้ยวหอมละมุน ร้านอาหารอายอะ จะทำเอง อืม อืม ต้องขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษเพื่อนที่ ไม่ทาน อ่า ของดิบเนาะแต่มันรสชาติอรรถรสของมันก็คือ มันต้องเป็นแบบดิบทะเลแท้ทะเลคือทะเล การนำเสนอของน้าคือทะเลแท้ อุ้ยเผ็ดขออนุญาตขอโทษ คืออยากให้รู้จัก ให้ เอฟ ซี รู้จักว่าเออเนี่ยทะเลเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สำหรับคลิปต่อไป น้าสิทธิ์ก็จะนำเสนอของทะเลแท้ การนำเสนอการทำอาหาร รบกวนช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ ขอขอบคุณ จากใจจริงเหมือนเดิมน้าสิทธิ์ ครับผมขอบคุณครับ